ประตูที่พี่เอียง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเอาให้นั่งนั่ง ใจเย็นไม่นั่นเดี๋ยวไม่นั่งนั่งก่อนน้อง ไม่นั่งเลย
เอาพัดลมมาโอ้ยเพื่อน
นั่งเอานั่งก่อนนั่งก่อน
เอาน้ำ
นั่งก็ได้มั้งนั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนนั่งก่อนเป็นลมเป็นลม
เอาพัดลมตรง
เดี๋ยวน้องไม่ใช่น้ำที่น้องนี่ ความพิษเผาหรอกเนาะไม่ใช่ไม่
เรียกว่าเป็นอีกคลิปที่ได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตะวันหาดใหญ่โดยจ่าเอี้ยงที่ไปเคาะประตูบ้านเรียกผู้ต้องหาตามหมายจับด้วยน้ำเสียงแบบเป็นมิตรสุดๆ
ไปอยู่นะไปหลบนะ
ประตูที่พี่เอียง ประตูที่ น้อง พี่เอียงน้อง ประตู
อะไรอ่ะ
พี่เอียง พี่เอียง เป็นไงบ้าง เสียค่าเท่าไหร่ พัน เดียวนอนกี่คืน
นอนสองคืน
สองคืน อยู่ไหม
เนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่อ่ะโอเคอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่
แต่ทันทีที่ผู้ต้องหาตามหมายจับปรากฏตัวออกมาจ่าเอี้ยงได้อ่านหมายจับไปเพียงไม่นานผู้ต้องหากลับมีอาการวูบเป็นลมซึ่งจ่าเอี้ยงได้เขียนอธิบายไว้ว่าตกใจตำรวจวูบเป็นลมทันทีและเมื่อผู้ต้องหามีอาการวูบเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างรีบช่วยเหลือประคองตัวดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งจ่าเอี้ยงยังพยายามอธิบายว่าความผิดไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นเพราะเป็นความผิดฐานเสพยาเสพติดและไม่ได้ไปรายงานตัวตามหมายศาลซึ่งในกรณีนี้ไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายหรือไม่ได้เป็นความผิดฐานฆ่าคนตาย
เนาะ เราชื่อนายวุฒิชัย ขุนชุ่มอ่ะ นะนี่คือหมายจับนะของศาลแขวงนครศรีธรรมราช หมายจับที่ 49/2564 ลงวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะความอาญาร้อยตำรวจเอกวันชัยรักคุณเมืองรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนะผู้ร้อง หมายถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดด้วยนายวุฒิชัย ขุนชุ่ม ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเสพยาเสพติดในโทษประเภทหนึ่งเมทเฟตามีนโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ผลการฟื้นฟู เป็นที่น่าพอใจ เอาไม่เป็นที่น่าพอใจนะกรณีหลักฐานตามสมควร นายวุฒิชัย ขุนชุมนะ ได้หรือน่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี นะ ซึ่งเราได้ไปกันไหม
ตอนนี้ คือผม ขอให้ไปนู่นครับ
พี่ก็ไม่มีตังค์เลยตอนนั้นที่เราอยู่อย่างนั้น
ซึ่งเราไม่ได้ไปกันดิ เดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เอานั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งเลยนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่ง โอ้
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งเอาให้นั่งนั่งนั่ง
นั่ง
ใจเย็นไม่นั้นเดี๋ยวน้องไม่นั้น
เดียว
ใจเย็นเอานั่งนั่งนั่ง
น้องนั่งนั่งก่อนน้อง ไม่ไม่
นี่น้องไปด้วยนี่
เอาพัดลมมาโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
นั่งนั่ง
โอ้ยลงหันมาดิ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนดิ
เอาน้ำน้ำน้ำ
นั่งก็ได้มั้งนั่งก่อนก็ได้นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเป็นลมเป็นลมโอเค
นั่ง นั่งเลย
เย็น
เอาพัดลมส่งมา
พี่เดียว
เดี๋ยวน้องไม่ใช่น้ำที่น้อง
เอาไอ้เพื่อน
นี่ ความผิดความผิดเบาหรอกเนาะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ฆ่าคนไม่ใหญ่นะที่นะความผิดเซฟนะแต่มันเป็นไม้ตามไม้มันจะเป็นต้องดำเนินการแค่นี้เองนะ
พัดลมส่งมา เอาน้ำลูบหน้าโอ้ยเพื่อนเลย
เขาจะติดคุกประมาณ
เดี๋ยว เข้าใจไหมเนาะ ใจเย็นคือโอเคเข้าใจพอครับใครยินว่าดีไหมไม่จับเราอาจจะตกใจ
หนูต้องไปด้วยไหม เนาะ
ไม่อันเป็นลมเป็นลม นะ ใจเย็นนะความผิด
พี่ยังรอหนูที่ไหนดีเดี๋ยว
คือความผิดนั้นเขตความผิดเซฟเราเนาะ นะอย่าตกใจ
อืม
นะไม่ใหญ่เราจำนายหรือว่าเราจำนาย
ไม่ครับ
ไม่ที่ เข้าใจไหมความผิดเซฟหรอกแต่เหมือนนี้แหละแต่เหมือนที่
เขาดีเหรอ
เคยทุกจับเราเคยทุกจับอะไรใช่ไหมมันแกความผิดเซฟเขาก็ปรับตรวจปรับอะไรมาเนี่ยตอนนี้เนาะอันนี้คือความผิดเซฟต้องไปพ้นก่อนเนี่ยพฤติการมันชัดเจนนะตามไม้เนี่ย เสพยาเสพติดในโทษประเภทหนึ่งเมทเฟตามีนโดยฝ่าฝืนกฎหมายนะแต่ไม่ได้อันเลย นะไม่ได้นักเลยที่
นี่จะส่งตอนไหนล่ะจ๊ะ
นะอย่าตกใจ บูบเลยบูบบูบโอเคนะ
พี่จะไปส่งตอนไหนพี่ยัง
สรุปว่า คือตามไม้นี่สรุปว่าคือเราไปถึงว่าก่อนหน้านี้คือเราทุกจับถูกไหมถึงเขาส่งตัวไปพอศาลพอเขานัดจะไหมคุณพื้นนัดเราไม่ได้ไปได้ตัวก็นั่นไหม ถึงว่า
คือผมไม่มีตังค์ไป
โอเคโอเค
กูไปฝึกกันกับ
นะถึงหลักตามนี้ใช่ไหมตามไม้นี่หญิงใช่ไหมน้องนะโอเคแต่เดี๋ยวตีต้องจับกลุ่มตัวเราเนาะนะ เนี่ยส่งไปดี สภ.จังหวัดใช่ไหมสภ.จังหวัดนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับนะโอเคไหม นะตรงนี้เรามีสิทธิ์ใจการหรือไม่การก็ได้นะกรรมการเราสามารถจะพิจารณาพิจารณาได้ เรามีสิทธิ์จะขอปรึกษาทนายความได้ที่แจ้งญาติทราบได้นะครับโอเคไหม
เนี่ยเหมือนกับว่าถ้า พี่ยัง ถ้าเกิดขึ้นศาลก็ขึ้นศาลที่นู่นเหรอ
ใช่ใช่คือศาลที่คือศาลแขวง
อ๋อศาลแขวงอ๋อ
ศาลแขวงศาลแขวงศาลแขวงอันนี้ศาลแขวงนครศรีธรรมราช
อ๋อ
เนาะ
ก็แต่ละเอียดเขาอาจจะปรับหรือว่าอาจจะจำคุก1 เดือน10 วันเหมือนคนนั้นแหละที่หลบหนีนั้น
ใช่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 ไม่ได้นั่นเนาะ โอเคไหมอย่าตกใจ เป็นลมได้นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ